กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอ๋นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะโลโก้จริงต้องมีคนบ้าหวยต้องมีรวยแน่นอนนะคะนะก็ไปฝึกนะคะพยายามจะพูดให้แบบเหมือนคุณบูมนะคุณบูมรอเรือชัดมากนะคะรอเรือชัดมากนะคะวันนี้เนี่ยเห็นไหมเข้าคลิปมาก็คือไร้สาระแล้วนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากมายใครที่รักและชื่นชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราชื่นชอบคุณบูมอย่าลืมไปกดติดตามที่ช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะเนี่ยคือเหนื่อยแล้วเนี่ยนะคือเหนื่อยมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะหลายๆท่านบอกว่า คุณบูมอยู่ช่องไหนเนี่ยหนูบอกทุกวันทุกวันนะคะสำหรับคุณบูมนะคะไปติดตามได้ช่องไหนคะ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะ น้องเอ๋พูดจนเจ็บคอเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> วันนี้นะเจอหน้าค่าตาหนูหน้าตาสวยๆของหนูนะคะก็มาคำนวณลาวมาแล้วนะคะ ลาวพัฒนาที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งลาวกันด้วยนะคะลาวพัฒนามีทุกวันอะไรคะจันทร์และพฤหัสเราจะเห็นหน้าสวยๆของได้จันทร์และพฤหัสนะคะนะแล้วก็ฮานอยมีทุกๆวันในการคำนวณนะสิ่งดีๆมอบให้แก่กันนะคะมีใจตามไปไม่มีใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีแค่ใจนะจะเอาอะไรมาแลกกับเขา งงพูดแล้วงง <laughs> วันนี้หน้าสดนะคะหน้าสวยหน่อยนะคะวันนี้เราออกไปไหนเราก็ต้องแต่งหน้านิดนึงก็บอกท่านผู้ชมแหละถ้าท่านผู้ชมนะคะคอมเมนต์มาเยอะนะคะเนาะหนูก็จะแต่งหน้าสวยๆให้ดูนะคะว่าสวยแค่ไหนนี่ค่ะคิ้วนะคะต้องสวยมากเห็นไหมคะท่านผู้ชมอันนี้มองใกล้ๆนะคะหน้า อันนี้คือหน้าแบบไม่ได้เมคอัพอะไรมากมายเห็นไหมคะหน้าสดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าสดอะค่ะแต่เขียนคิ้วเห็นไหมคะหน้าไม่หลอกนะคะจริงๆ ในกล้องว่าสวยแล้วตัวจริงสวยสวยค่ะสวยมากจริงๆ <laughs> ขำมากพูดแล้วขำไม่มีใครชมมาชมตัวเอง วันนี้มีคำคมมาก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืม เตรียมสมุดปากกามาด้วยอย่าดูหน้าสวยๆหนูเพลินนะ ดูอย่าดูปากแดงๆหนูเพลินนะคะปากแดงๆไว้ใจได้กาค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้คำคมนะคะเลือกไม่พูดบางคำเลือกไม่ทำบางอย่างเลือกไม่คบบางคนเลือกไม่ฟังบางเรื่องเลือกไม่คิดนะคะ บางอย่างนะเลือกไม่จำบางสิ่งนะความสุขของเราไม่จำกัดนะคะความสุขเราไม่เท่ากันเวลาของเรามีจำกัดเลือกทำสิ่งที่ดีๆนะคะทำแล้วเราสบายใจก็พอแล้วค่ะถูกต้องไหมคะ เนาะบางครั้งคำคมอาจจะเร็วนะคะแต่ทุกคำคมนะคะมาให้ บาดใจท่านผู้ชมแน่นอนฟังแล้วแบบ ปลุกกำลังอ่ะปลุกกำลังอ่ะนะ ไม่ใช่ความรุนแรงไม่เกี่ยวกัน <laughs> อ่ะสู้ๆค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกทุกวันนี้นะคะสติสำคัญที่สุดนะคะสติสำคัญที่สุด ทำอะไรต้องมีสตินะอย่างเช่นออกจากบ้าน ต้องมีแมส ต้องมีร่มต้องมีเสื้อกันฝนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกระดาษทิชชู่นะคะเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเผื่อหน้าสวยๆของเราจะเลอะนะคะเอาไว้เช็ดเหงื่อ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอีกแล้วมาค่ะท่านผู้ชมเริ่มกันแล้วนะสำหรับ ลาวเรามาคำนวณซิว่าวันที่15ซึ่งเป็นวันพฤหัสที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าเข้าหรือหลุดหรือหลุดหรือเข้า ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้จะตื่นเต้นทำไมนะคะยิ่งพูดยิ่งเบลอยิ่งพูดยิ่งงงนะคะสำหรับลาวชุดลาวมาแล้วที่สำคัญไปติดตามได้นะคะชุดลาวโค้งสุดท้ายนะคะรัฐบาลโค้งสุดท้ายลาวโค้งสุดท้ายคุณบูมนะคะ เม็ดเดียวนะคะของหนูนะคะไม่เก่งขนาดนั้นวาง2เม็ดเน้นกับรองนะคะ อ่ะ งวดที่ผ่านมาออก268ล่างออก22ซึ่งเข้าวิ่งรูนะคะ8มานะเจาะพลาดเจาะไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะคะไม่เข้าขออภัยแต่วิ่งรูนะได้ไว้ก่อนปรบมือสิคะรออะไรปรบมือ เก่งขนาดนี้ปรบมือสิ ยิ้ม ต้องยิ้มดูแล้วต้องคึกคืนดูช่องเราแล้วคึกคืนเหมือนแบบกินประมาณM100หรือกระทิงแดงมาประมาณลังหนึ่งอะ <laughs> คึกอะคึก ประมาณนั้นเลยค่ะนะดูแล้วมีความสุขดูแล้วคึกคืนดูแล้วปลุกใจนะ ต้องเรานี่แหละนะคะต่อมานะวันที่19ซึ่งเป็นวันจันทร์นี้นะคะเข้าสู่วันที่19แล้วไตรมาสที่2แล้วนะ ก็ขอทุกท่านมีความสุขและสู้ๆกันต่อไปสำหรับลาวมาแล้ว เด่น7รอง8เน้น78 79 76ลอง82 89 83กัน70 85 579 278 873นะคะก็การคำนวณได้จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเพลงมาฝากนะคะ ไม่ใช่พูดผิดนะคะเขาบอกว่า ถ้าเขาจะรักนะคะเลขไม่เข้าเขายังรักนะคะ status จ้าช่วงนี้กำลังมาแรงกระแสเราแรงมากนะเราก็ต้องตามเทรนด์น้องน้องๆเด็กๆหนูๆนะให้ทันนะซึ่งเราอายุไม่ได้มากเลย30 up เหมือนกันนะคะอีกไม่กี่ปีเราก็จะ40แล้วนะคะเนาะเราก็ต้องตามกระแสให้ทันนะ ถ้าเขาจะรักนะคะหน้าเบอร์เขาก็รักนะคะนะถ้าเขาจะรักนะคะถึงให้เลขไม่เข้าเขาก็ยังรักยังดูใช่ไหมคะขอบคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามชื่นชอบในตัวพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจพวกเราด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอทุกท่านเฮงๆรวยๆกับลาวชุด ลาวมาแล้วด้วยที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งลาวกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ